ยุทอร์นาโดที่พัดถล่ม
ไม่ได้ ห้ามล้วง
ของรัฐอลาบามา
ห้ามแม่ ห้ามหื้อมันกิ๋น
23 ราย อาคารบ้านเรือนได้รับความเสียหายเป็นบริเวณกว้าง ประธานาธิบดีทรัมป์กล่าวหลังจากลงพื้นที่ว่าไม่เคยพบเห็นความเสียหายเช่นนี้มาก่อน พร้อมกับชื่นชมเจ้าหน้าที่และเหล่าอาสาสมัครที่ให้ความช่วยเหลือและฟื้นฟูพื้นที่ประสบภัยอย่างต่อเนื่อง
บ่ได้
NPR เครือข่ายวิทยุสาธารณะของสหรัฐ
นั่งดู
เปิดเผยภาพถ่ายดาวเทียมบริเวณฐานผลิตขีปนาวุธ
มันก็นิ่วแล้วเนี่ย
ใกล้กรุงเปียงยางของเกาหลีเหนือ โดยมีความเคลื่อนไหวขณะเกาหลีเหนือเตรียมพร้อมที่จะปล่อยจรวดหรือขีปนาวุธ
หอมแหละ กินไม่ได้ลูก
ความเคลื่อนไหวนี้ถือเป็นเรื่องอ่อนไหว เนื่องจากต้นสัปดาห์ที่ผ่านมามีรายงานว่าเกาหลีเหนือกำลังกลับมาสร้าง
ห้ามจก
จรวดโซแฮ
ฮะ
ในจังหวัดตงซานรี แต่นักวิเคราะห์เชื่อว่าการเคลื่อนไหวที่ฐานซานัมดองน่าจะเป็นการปล่อยดาวเทียม
ระวังโดนมือมันน่ะ มันเอามือจกออกมาน่ะนะ เอาห่างๆ กรงมันหน่อย
คืนนี้ลากันด้วยการเล่นน้ำคลายร้อนที่จุดเล่นน้ำท้ายเขื่อนแควน้อย
เละหมดแล้ว
แดงที่พิษณุโลกนะครับ สภาพอากาศ
เฮ้ย เสื้ออะไรอะ เรดบูลเหรอ
อุณหภูมิ 37 องศาเซลเซียส
โอ้โห เละแล้ว เดี๋ยวก่อน มึงกับไก่เอาเสื้อกูออกมาไว้ตรงนอกนี่
เจ้าหน้าที่ก็เตรียมซุ้มให้นักท่องเที่ยว 1,500 ซุ้มนะครับ เปิดให้เล่นตั้งแต่มีนาคมถึงพฤษภาคม
กินไม่ได้ลูก
คืนนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม สวัสดีครับ
ทุเรียน อยากกิน อยากกิน
มันจะจกเอาเดี๋ยวอ่อนบนลวกตายเลย มือ ไอ้จกกินทุเรียน
เอ็นดูมันแน่ แม่ เป็นแต่ครบเปียกทุเรียน เอาออก เอาออก เอาออกไปหื้อมันกิ๋น
มันจะจกเอาเดี๋ยวอ่อนๆ
บ่ได้ เข้าใจ๋ก่อ หอมแหละ ที่ให้ชิมน้อยหนึ่ง
อร่อย
ห้ามจก มันจะเละแล้วน่ะ ไปก่อยปาดเอาน่ะ
มันต้องมีคมๆ ปาดทุเรียนมันปาดใจ๋
มันก็มีแค่นี้แหละแม่ อ๋อ เอามือจก ไปเข้าคิวซื้อแล้วคนเยอะ เอามาปอกเอง โอ้ย เอ็นดู เอ็นดู อ้อย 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 เอ็นดู จกเอาลูก กินไม่ได้ครับ น้องอ้วนกินไม่ได้ลูก ไปหื้อมันแน่ บอ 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 มันจะจกเอา บ่หื้อ บ่หื้อ ไปเยียะมันน่ะ เอ็นดูมันแน่ ปอแล้ว มันจิ้มหน้อยเดียวปอแล้ว บ่หื้อกิ๋นแล้ว ปอละ บ่เอาแน่
เหม็น
มึงมากินก็เยี่ยม
บ่
ของงาว
ลองแล้วฮะ
อ๋อ เอาไปนอนไปลูกไป
ฮะ